Camping Fishing
Camping Fishing แล้ว อ่ะ
อ่ะ
วันนี้เรายังอยู่ในส่วนของ
เขื่อน
ถ้าผมมีเงิน สามถึงหกแสน จะทำอะไรได้บ้าง
อ่า
เกี่ยวกับกิจกรรมทางน้ำที่เห็นเราวันนี้ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างสบายสบายชิลๆนะ เพราะว่า
สบายที่สุดแล้ว
เราอาจารย์เนี่ยก็เพิ่งเอาทาง Linder สี่สี่ห้าเนี่ยไปตกปลามา ส่วนผมกับคุณธเนศก็ไปลากกล้วยกันมา บรรยากาศค่อนข้างสบายๆเราเฮ้ยมันบรรยากาศมันได้พอดี
มันทำอะไรได้บ้าง
มันทำอะไรได้บ้าง
อ่า จะได้เห็นภาพกันในสสมรภูมิ
ใช่
ท่องเที่ยว
อย่างรอบรอบที่แล้วเนี่ย เรามีเรือ สี่ เมตร เกือบเกือบหกเมตร
สี่เมตร
อ่า สี่ เมตร ห้า เมตร หกเมตร ไปแล้ว
ครับ โอเค
วันนี้เราอยากจะมาเล่าถึงไอ้เจ้า วี เอ็กซ์ ที่นั่งกันอยู่ตรงนี้
อืม เป็นอีก option หนึ่ง
เป็นอีก option หนึ่ง
ใน rate ราคาเดียวกัน
ใช่
อ่า
มันอยากอยากให้คุณธเนศช่วยบรรยายหน่อยว่า มันมีความคุ้มค่าตรงไหน มันทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหน
อ่า
ครับ
ผมผมเนี่ย ผมเริ่มงี้แล้วกันว่าจริงๆพอเรานึกถึงเจ็ตเรามักถึงนึกถึง performance
อ่า
เราก็เคยมีเรือเรือที่เคยเร็วที่สุดในโลก อยู่ช่วงหนึ่งอ่าก็ทำมาพิเศษ limited ปีมีแค่ยี่สิบกว่าลำอย่างเงี้ย ก็เคยเล่นมาแล้ว อ่า ซึ่งแต่ไอความเร็วกับ performance เนี่ย มันไม่ใช่ความสนุกอย่างเดียวที่เจ็ตมี แต่คนจะไม่ค่อยได้มองว่า เฮ้ยเจ็ตมันทำอย่างอื่นอะไรได้บ้างนอกจากไปขี่แข่งในสนามกับขี่เร็วๆข้ามอ่าวไทย เดินทางไกลๆตะบี้ตะบันไปกันแล้วก็ไปถึงปุ๊บ จอดท่าเรือขึ้นไปนอนโรงแรม มีรถ service วิ่งตาม แต่วันเนี้ยเนี่ยมันเป็นเจ็ตอีกอีก look นึง มันเป็นเจ็ตเหมือนออฟโรดอะ
อเนกประสงค์
<laughs> เนกประสงค์
อเนกประสงค์มากนะ
กระเป๋ามีถังน้ำแข็ง จะใส่น้ำมันสำรองก็ได้ กระเป๋ายาเต็นท์ลูกบวบ เชือกสารพัดที่จะขนมาเนี่ย มัน camping ได้ แล้วเราก็ก่อไฟ
ใช่
ต้มน้ำบาร์บีคิวพกเนื้อสเต็กมา
ยัง
มันมันไม่ใช่เจ็ตแบบอย่างที่เราคุ้นเคยนะครับ ซึ่งมันเปิดโลกกว้างมากอ่าคราวนี้ เรือตัวเนี้ย นอกจาก เป็นคนละสายกับ High Performance ที่เราจะรู้จักกันทั่วไปแล้วเนี่ย
อืม
ไอ้พวกนั้นหนึ่งลำได้นี่สองลำ ไม่เคยมีใครมองเลย แต่รู้ไหมว่าในตลาดอเมริกา ตลาดยุโรป ตลาดออสเตรเลีย ตลาดที่คนเล่นเรือเยอะๆจริงๆอ่ะ
ฮิตมากตอนนี้
ไอ้พวกเนี้ยฮิตกว่า รถ
ตัวแรงๆ
กว่าตัวแรง อ่า แต่ว่ามันยังไม่ใช่ culture ที่บ้านเราคุ้นเคยเท่าไหร่ เพราะว่าส่วนมากอ่ะเราจะเริ่มจากการแข่งขัน เราเลยไปมองมันอะแต่แต่ performance เนี่ยหารู้ไหมว่าจริงๆแล้วอ่ะความสนุก ที่มันมีอยู่ ประกอบ กับการแค่ไปแค่จะขับไปให้ถึงให้เร็วที่สุดเนี่ยโอ้โหมันมีอะไรที่ชิวๆมากมายมหาศาลหิวน้ำก็มีน้ำมีน้ำไหมอ่า
อืมเหนื่อยคอแห้งอ่ะถ้าไปเพิ่งตกมา
<laughs> พก
เพิ่งไปตกปลามาโอ้โหขอบคุณครับ
ใช่ไหม มันมันนี่นี่คือความ อ่า เสน่ห์ของมัน
คุณให้กินกาแฟไหม
ที่ อ่าถ้ากาแฟเนี่ย
เมื่อเช้าคุณให้ไปลากเจ็ตมาผมมีนะในเรือผมมีกาต้มกาแฟ Linder ทำได้
ใช่ อันนี้ยิ่งเหนือเหนือกว่าไอ้นี่เพราะว่ามันจุเยอะกว่า มันมี เตา เอ่ออุ่นร้อนๆได้ด้วย
พกมาเองครับ <laughs> ออกไปตกปลาแล้วพกมาด้วย
อ่ะพกมาเองมา นี่อ่ะ ไปไปด้วยกันก็ได้ประโยชน์ โหเนี่ย
ได้ครับ
ไม่รู้จะว่ายังไงเลยอยู่กลางเขื่อนเนี่ยว่าเจอ กาแฟสดแบบอื้อหือ
คือมันอย่างที่ตัวคุณเนตรบอกเมื่อกี้
คือ
ไม่มีเหยื่อ
คือ ตัว performance เนี่ยเอ่อ
ไม่มีเหยื่อ ไม่มีเหยื่อ
เนี่ยคือพอมาแบบครอบครัวมันพก
อ่า
อุปกรณ์นู่นนี่นั่น
มันขนบ้านมาเลยอะ
ขนบ้านเออเหมือนขนบ้านมาเลยนะ
มา มาแข่งกันสร้างบ้าน
<laughs>
ถุงนอนเต็นท์เตาปิ้งเก้าอี้ อ่าสนามเล็กๆคือมันมันก็คือแคมปิ้งอะแต่เราไม่ได้มาโดยรถปิกอัพ
ครับ อืม
ถูกไหมออฟโรดเนี่ยยังสุดเจอน้ำสุดสุดแล้วจบแล้วนะออฟโรดอะ ไอ้นี่คือใส่เรือลงขนทุกอย่างลงจากออฟโรดมาใส่เรือแล้วก็ไปต่อเนี่ย
ไปต่อ
มันไม่มีอะไรสุดกว่านี้แล้วถ้ามากกว่านี้คุณก็ต้องดำน้ำหรือคุณก็ขึ้นฟ้าแล้วล่ะ เพราะว่า มันครบเครื่องจริงแล้วดูด้วยวิวบรรยากาศแบบเนี้ย อ่าอาบน้ำเหรอเนี่ยกระโดดตุ้ง ห้องน้ำสามร้อยหกสิบองศา มันมัน โหมัน ไม่รู้จะบรรยายยังไงต้องมาต้องมาลองดู
ฮะ จริงๆเมื่อก่อนเมื่อก่อนเนี่ยนะ
มาซึ่ง
ผมก็เคยเล่นออฟโรด เล่นมานานมากเล่นแบบเอาวูล้างผลาญเอาพังกันไปเลยอะ พอณวันหนึ่งมันก็หยุดละ ตรงที่ มันถึงที่สุดละ เปลี่ยนกลับมาเล่นเรือ
ออฟโรดสุดที่น้ำ
สุดที่น้ำจริงๆพระเจ้าตายวินนี่คือศัพท์ของออฟโรด
<laughs> สุดที่น้ำ
ไม่ว่าจะเก่งยังไงทำช่วงล่างไงตายวิน พอสุดจากวินไปไหนมันลงน้ำไม่ได้แล้ว
ใช่
ก็มาเปลี่ยนลุคตัวเองเอ้ยต้องไปนะ ผมเอาออฟโรดแบกเรือ ผมเรียกกะละมังลำเล็กๆเนี่ยเอ่อพวกเรือจอห์นโบ๊ทเล็กๆผมพาดหลังคาแล้วใส่เครื่องห้าแรงเข้าไปเที่ยว แต่แล้วมันก็อย่างว่านะ มันจะก้าวไปเรื่อยจนกระทั่งเราอยากไปไกลกว่านี้
อืม
ก็เลยมาจบที่ไอเรือแบบเนี้ย เรือพวกนี้ มันจะตอบโจทย์ได้ได้มาก และ ไปไปได้มากกว่าที่คุณคิด
อืม
คุณจะไปถึงต้นน้ำก็ได้
ใช่
นอนแม้กระทั่ง Linder ลำเนี้ย ถ้าเราถอดเก้าอี้ตัวหน้ามันออกเนี่ย ข้างหน้าเนี่ยผมเคยนอนเล่นเลย นอนทั้งคืนแบบอยู่สบายๆ ผูกตอไม้แล้วก็นอนตกปลาเล่น มันก็เป็นชีวิตอีกแบบที่แบบสันโดษมาก มีชีวิตที่ชิลๆ แต่วันนี้คุณเฮจะนำเสนอว่าในสิ่งที่แตกต่างจาก Linder ลำนี้ มันยังมีอะไรที่ชิลได้แบบคนเดียวได้มากกว่า
ใช่
อย่าง วี เอ็กซ์ ลำนี้ ซึ่งสามารถแบกเต็นท์แบกทุกอย่างของกินไปกางเต็นท์อยู่ในป่า
ครับ
คนเดียวหรือไปนอนเกาะคนเดียวก็ได้ โลกส่วนตัวหรือจะไปสองคนตายายก็ยังได้
ก็ยังได้
ใช่ไหมครับเพราะมีช่องเก็บของเยอะแยะมากมายที่สามารถคุณจะนำทำได้เลย
เพราะ ไอตัวนี้จริงๆมันคือ Three Sisters
ฮะ
มันนั่งสาม ดังนั้นนะน้ำหนักต่อคนนะเท่าไหร่เจ็ดแปดสิบกิโลสามคนน่ะ
อ่า
อืม
แล้วคิดดูว่าเราทอนออกแล้วใส่ของกลับเข้ามา แล้วก็วันนี้ขนาดเราใส่ไว้อย่างเงี้ยเนี่ยผมเอาลูกสาวนั่งลาก อ่า banana boat
อ่าแบบ
ฮะ
อ่ากับโดนัทพกมาด้วย มันก็ยังวิ่งสบายเลย
อ่า
แล้วไม่ได้นั่งคนเดียวนะ นั่งสามคน
สามคน
กับเพื่อน เชื่อไหมว่ามันมีอีกมุมหนึ่งที่ เรือลำนี้มีความพิเศษ เรือเจ็ต performance ทั่วไปเนี่ย สมัยก่อนถ้าคุณเคยข้ามอ่าวไทยอ่ะ คุณจะรู้เลยว่า จุด critical มันคือน้ำมันจะถึงหรือเปล่า อ่า แล้วพอเราเปลี่ยนจากสองจังหวะมาเป็นสี่จังหวะ โอเคละเจ็ต high performance ข้ามถึงพอดีพอดี เกือบหมด นะครับ แต่ถ้าลำบางลำที่กินกิน ไม่ถึงต้องเติมนิดนึง แต่ไอ้ลำเนี้ย มันไปกลับได้เลยอะ
โอ้
โอ้
อ่าวไทยช่วงแคบอะ มันประหยัดน้ำมันมาก
เรือผมว่าประหยัดแล้วนะ
เราวิ่งมาแล้วจาก ท่ากระดานเนี้ยหน้าเขื่อนอะ ไปโบสถ์สแตนเลส
อ่า
แล้วกลับถังเดียว
โอ้ ไม่ใกล้นะ
ซ้อนสอง
นั่นไม่ใกล้เลย
สองร้อยครับ
ซ้อนสองแล้วยังมาถึงหน้าโรงแรมขี่เล่นอีกแป๊บหนึ่ง
ฮะ ว้าว
คิดเอาเองว่าขนาดไหนถ้าเป็นเรือ high performance ทั่วไปเนี่ยถ้าเกิดว่ามาเขื่อนศรีนครินทร์ทุกคนจะรู้จักโบสถ์สแตนเลสดี มันไกลมากประมาณเกือบร้อยโลอะจากหน้าเขื่อนอะ
ครับ
วิ่งไปหมดแล้วต้องเติมเติมเต็มถังแล้วก็วิ่งกลับ แต่ไอเนี้ยถังเดียว
เอาอยู่
ดังนั้นก็คือ เอาจริงๆคือแทบไม่ต้องพกน้ำมันสำรอง
อืม
เราสามารถใส่ cooler <laughs> เพิ่มหรือจะเอาเตาแก๊ส <laughs> อะไรใส่เพิ่มเข้าไปเนี่ยก็ได้
อืม
นะแล้วก็เราลองมาหลายเที่ยวแล้ว
อ่าใช่ครับ
ด้วยความมั่นใจมากว่าชาวบ้านเติมกันแล้วเนี่ย
ฮะ
เราไม่เติม แล้วไปด้วยกันต่อ ข้อด้อยกว่ามีแค่อย่างเดียวคือ speed อะความเร็วมันไม่เท่า แต่ถามบอกว่า จะเอาเร็ว
เพื่ออะไร
ตลอด <laughs> ทั้งวันไปเพื่ออะไร <laughs> แล้วก็ ที่สำคัญคือเรื่อง การบำรุงรักษาเนี่ย ก็ถูกกว่าเป็นครึ่งๆเหมือนกัน
อ่า
อ่าซึ่งตรงนี้แหละมันเลยทำว่าทำไม ในอเมริกาในออสเตรเลีย ในยุโรปเนี่ยไอเรือพวกเนี้ย คนถึงเล่นน่ะมากกว่าเรือ High Performance เพราะว่าเขาไปไกลกว่าการแข่งขันละ เขาเขาไปในเรื่องของ Family
อืม
ไปกันทั้งครอบครัวความคุ้มค่า นะครับก็ เป็น option ราคาคล้ายๆกัน ไอ้นั่นนั่งได้เยอะ ไอ้นี่ไปเร็วกว่า ดังนั้นเนี่ยไอ้เรือเจ็ต economy พวกเนี้ย มันเลยได้รับความนิยมมากนะเพราะว่าเขาเขาไปไกลกว่าเรื่อง racing เขาเป็นเรื่องของ Family ดังนั้นความคุ้มค่ากับความอเนกประสงค์เนี่ย มันคือสิ่งที่เขามองหา ความไม่ใช่ความเร็วอย่างเดียว
อืม
ถ้าเราแบ่งคุณลักษณะของมันออกมาเป็นหลาย ๆ ข้อเนี่ยความเร็วอ่ะเป็นแค่เรื่องเดียวเองนะ
ใช่
แต่ในความสุขหลาย ๆ อย่างที่มันที่มันมีใช่ไหมตอนไปซ่อมแล้วจ่ายน้อยกว่าครึ่งนึง <laughs> ตอนเติมน้ำมันจ่ายน้อยครึ่งหนึ่งก็มีความสุข แต่ช้ากว่าไม่ได้ช้ากว่าครึ่งหนึ่งนะ ช้ากว่าประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง แล้วไปวิ่งตามกันเนี่ย ไปเรียกว่า high เรือ high performance ไปถึงยังถอดเสื้อผ้าไม่เสร็จเลยเราก็ถึงแล้วเหมือนกัน จริง ๆ ความเร็วอะเวลาอยู่ในน้ำแล้วอะมันดูเหมือนห่างกันมาก แต่ว่าไปถึงที่หมายแล้วอะไม่ได้ต่างกันมากมายเลยเนี่ยผมก็เลยว่า เออลองมาคุยให้ฟังว่าไอเรืออย่างเงี้ย ที่เราไม่เคยมองกันอะแต่ผมเชื่อว่าเราก็จะเดินตามยุโรปกับอเมริกา อีกหน่อยสิ่งที่มันยอดนิยมที่สุดอะมันจะไม่ใช่เรือ high performance ที่นู่นแต่ก่อนเขาก็เริ่มจาก high performance เหมือนกัน แต่พอเที่ยวถึงจุดหนึ่งมันไม่ใช่ละ อยากไปกันเยอะๆ อย่างเงี้ยนั่งกินกาแฟตกปลา
ใช่
ชิลๆมากกว่าอาม่าอากงก็ไปได้อย่างเงี้ยใช่ไหมมัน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 มากคนมันก็มากความสุข
อืม
อ่ามันมันเป็นอีกมุมมองหนึ่ง
สุดท้ายแล้วเนี่ยการการไปกับ community ไปกับเพื่อนๆอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
มันถ้าเธอเรือเร็วฉันเรือไม่เร็วคือสุดท้ายมันต้องไปพร้อมกันแล้วมันก็ไปถึงแล้วก็ไป happy ด้วยด้วยกัน
ใช่
อ่างั้นให้คุณธเนศลองคำนวณเรื่องของความคุ้มค่าเอาแบบให้เห็นภาพชัดๆเลยดีกว่าครับเห็นภาพง่ายๆเข้าใจง่ายๆเลยว่าไอ้ซื้อลำเนี้ยมันคุ้มค่าไปยังไง
อืมเอาจาก real life story เลย
ครับ
อ่าผมเนี่ยไปเที่ยวกับเพื่อน เพื่อนไปซื้อเรือมือสองมา แต่เป็นเชียงกงแบบรุ่นเก่าอ่ะนะเขาเติมน้ำมันสองทีละ เรายังไม่ได้เติมเลย
อืม
โอ้
อ่า คราวนี้น้ำมันเจ็ตถังหนึ่งเนี่ย รู้ไหมมันจะประมาณเจ็ดสิบลิตรหกเจ็ดสิบลิตร
<laughs> ครับ
อ่าเฮ้ยเราคิดง่ายๆอ่าถังหนึ่งก็ประมาณสองพันบาท ใช่ไหมเจ็ดสามยี่สิบเอ็ด
ครับ อ่า
อ่าโอเค เราถอยมาหน่อยหกเจ็ดสิบลิตรหนึ่งวันน่ะเขาจ่ายมากกับผมไปละสองพัน
อ่า
ค่าโรงแรมยังถูกกว่านี้อีก
ใช่
ใช่ไหมค่าอาหารถูกกว่านี้อีกอ่าคราวนี้สิบวันเท่าไหร่
สิบวันก็สองหมื่น
ร้อยวันเท่าไหร่
สองแสนอู
ตกใจไหม
ตกใจ <laughs> เยอะแล้วนะ
ปีหนึ่งมีห้าสิบสองสัปดาห์
ครับ
เอาคิดแค่เรามาเล่นเสาร์อาทิตย์อย่างเดียวอะร้อยวันนะปีหนึ่งอะแพงกว่าไอ้ค่าเรือที่เขาไปซื้อมาทั้งลำนั้นอีก
ว้าว
ไอ้พวกเนี้ยสามแสนกว่าบาทเนี่ยใหม่ๆกิ๊กๆเลย
แกะกล่องกันมาเลย
แล้วประหยัดน้ำมันแกะกล่องเลยอ่ะ คือค่าน้ำมันเรือเนี่ยมันจะท่วมตัวเรือดังนั้นผมเลยมานั่งคำนวณดูแล้วพอเรือเขาเสียเสร็จปั๊บส่งเข้าซ่อมเช็คบิลออกมามันก็จะท่วมค่ายตัวเรือที่ซื้อมา อีกอยู่ดีคือโดนสองเด้งนี้เข้าไปอ่ะสุดท้ายไม่ work เลย
อืม
คือถ้างบน้อยๆอ่ะไม่ต้องไปซื้อเรือเก่าเชียงกงหรอกไอ้พวกนี้คุ้มกว่าเยอะมากแล้วก็ไม่ต้องไปซื้อเรือ high performance
อืม
นะครับ
เพราะว่าราคามันก็ double ไปเลยเท่าหนึ่ง
ตอนซื้อก็ได้สองลำตอนน้ำมันก็สองลำเหมือนกันแพงกว่า
ใช่
สองเท่าทุกอย่างสองเท่าหมดเลยค่าซ่อมอะไรทั้งหมดทั้งปวงคือนี่ไอ้พวกเนี้ยมันเหมือนกับเอ่อเป็นเรือใหม่ที่เทียบกับเรือมือสองแล้วอะยังคุ้มกว่าเลยอันนี้คือ point ที่สำคัญของมัน
ครับ
และนี่เป็นสาเหตุที่ทำไมอ่ะพวกฝรั่งอ่ะทั้งยุโรปออสเตรเลียอเมริกาไอ้พวกเนี้ยถึงฮอตฮิตมากมันเหมือนเราเรามองเรื่องรถรถ high performance ใช่ไหม
อ่าครับ
แต่ในชีวิตจริงอ่ะเราใช้รถ high performance จริงๆอ่ะสักเท่าไหร่เราเอารถยี่ห้อไหนล่ะรุ่นไหนล่ะที่มาใช้เป็นรถ commercial หรือว่าใช้ในชีวิตประจำวัน
มีรถแพงๆรถแรงๆอยู่คันหนึ่งแต่ก็จอดไว้บ้านนานๆขับทีแต่ที่เราขับทุกวันเนี่ยมันคือไอ
อ่า <laughs>
eco car ไอ city car อ่า
ต้อง ต้อง
ครับ
ถ้าไอเรือพวกเนี้ยเราเล่นวันหนึ่งเนี่ยเอาจริงก็ไม่ได้แพงไปกว่าค่าโรงแรมค่าอาหารที่เราจ่ายคือมันไม่ใช่กีฬาไฮโซเลย
ก็เท่าที่คุณธเนศคำนวณเมื่อกี้เนี่ยมันถือว่าเป็นสิ่งที่จับต้องได้ง่ายกว่ากับกว่าเรือ
จับต้อง
High Performance แน่นอน
จับต้องได้เลย
จับต้องได้เลย
ใช่สำหรับคนทั่วไปเลยสำหรับคนไทยทั่วๆไปเลยผมไม่ได้หมายถึงว่า
จะต้องรวย
จะต้องเป็นโคเหมือนกับรายได้ทั้งคนยุโรปหรือออสเตรเลียหรืออเมริกาเพราะว่ามันก็เทียบเคียงกับของที่เราใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วทั้งตอนซื้อตอนใช้งานและตอนบำรุงรักษา
ไม่ว่าใครๆเนี่ยเชื่อว่าคุณธเนศเชื่อว่าต่อจากเนี้ยไม่ว่าใครๆก็มีเจ็ตสกีได้
ถูกต้องถูกต้องเพราะว่าภาพที่เรามองอ่ะเราเห็นคนเล่นกันส่วนใหญ่ตอนนี้เมืองไทยแทบจะร้อยทั้งร้อยเป็น high performance เกือบหมด
ครับ
แต่ของพวกเนี้ยลูกค้าเราอีกมุมหนึ่งอ่ะไปทำธุรกิจที่เป็น commercial และใช้งานหนักและโหดกว่าเยอะ
อืม
และมันถูกพัฒนามา สิบยี่สิบ ปีทำให้มันเหนียวมากอึดมาก
อึดถึกทนคุ้มค่า
คุ้มค่า และที่สำคัญตอนขายต่อเดี๋ยวต้องให้อาจารย์เล่าให้ฟัง
ขายต่อนี่ถือว่าคุ้มครับ ผมเห็นหลาย ๆ ลำที่ที่ในกลุ่มธุรกิจท่องเที่ยวของทางทางลูกค้าของเราที่ซื้อไปเนี่ยเขาอยากจะเปลี่ยนโมเดลคือโมเดลเขาจะใช้กันประมาณสองปีแล้วเขาก็จะขายกันออกมา ราคาขายก็ยังอยู่ที่ ไม่
ขอน้ำหน่อย
ไม่ตกเกิน เกินจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะ ซื้อไปเท่าไหร่นะคุณเทพตัวนี้มัน
ใช่ สามแสนกว่าๆตอนนี้มี
สามแสนกว่าๆอืม
Promotion ด้วย
นี่ราคามือหนึ่งอะ
มือหนึ่งครับสามแสนกว่าๆผมจำได้เรือรุ่นเนี้ยเขายังขายกันอยู่ที่ขายออกที่ภูเก็ตเรือสภาพแบบไม่สวยนะ
มือหนึ่งมือหนึ่ง
ยังอยู่ที่สองแสนกว่าๆอยู่เลยแหละ ถือว่าสองปีเขาใช้งานคุ้มนะ
โอ้
แล้วก็ยังเอาขายต่อก็ยังมีราคา ยัง
จริงๆอะมัน
ไปได้ดีเลยอ่ะ
น่าจะดีเยี่ยมที่สุดในโลกละ
อืม
อืมสำหรับเรื่องพวกนี้
ก็ผมคิดว่าได้เห็นภาพนะครับเรื่องของความคุ้มค่าในเรื่องของราคาซื้อขายที่ถูกกว่าครึ่งหนึ่ง
อืม
น้ำมันที่ประหยัดกว่าครึ่งหนึ่ง
ครับ
แต่อ่าแล้วก็ยังมีเรื่องของการขายต่อที่ราคาไม่ตก
ใช่
แต่ความสุข ความอเนกประสงค์
คุ้ม
คุ้ม
คุ้มค่ามากๆมันเข้ากับ
มาก
High Performance เลยความสุขเนี่ย
และถึงที่สุด เรามีทีมช่างที่มีคุณภาพดูแลให้คุณตลอด
อืม
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน
ๆอะไรไม่มีขาด
อะไรไม่มีขาดครับอย่างที่เราเคยโชว์ที่คลังอะไหล่เราแล้วใช่ไหมเราเคยโชว์ตัวพี่ทอมซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายช่างซ่อมบำรุงของเราที่
ใช่ ช่าง
ผมกล้าบอกเลยว่าเก่งมากคนนี้
ครับ
และดูแลลูกค้าดีมากนะฮะคอยดูแลคุณอยู่ทุก ที่ที่คุณอยู่และเรือลำนั้นอยู่ หรือว่าเวลาคุณจะไปเที่ยว คุณแจ้งก่อนล่วงหน้าแล้วคุณไปในกลุ่มกี่คนคุณต้องการให้ WatcharaMarine ไปช่วยไหม
อืม
ส่งทีมช่างไปดูแลคุณ
อืม
เรายินดีพร้อม ช่วยดูแลคุณได้ครับ
โอเคสำหรับวันนี้เนี่ยผมคิดว่าทุกๆคนที่ดูได้ข้อมูลไปพอสมควร
อืม
นะครับ ซึ่ง ใครที่ อยากจะมากีฬาทางน้ำ ผมว่ามันมันเป็นอะไรที่จับต้องได้ง่ายง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะนะเพราะว่าจากแต่ก่อนเนี่ยผมเองก็เคย
ใช่
เคยผมเราอยู่พัทยาเราจะเห็นในเรือเจ็ตสกีเนี่ยอยู่แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมคิดก็คือเราไม่น่าจะมีวันได้เป็นเจ้าของมัน ด้วยแบบ perception ที่โห
ถูกต้องถูกต้อง
มันโหมันแรงมันเร็วแล้วมันดูจะแพงอ่ะ
ใช่
แต่ผมว่าไอ้สามแสนเนี่ยมันถูกกว่ารถยนต์ผมอีก ไอ้สามแสนถูกกว่ารถยนต์ผมอีกอ่ะ
ถูกต้อง และตอนเนี้ย เทคโนโลยีมันมาถึงจุดที่เที่ยวกันทั้งวันน้ำมันก็กินเท่ากับรถยนต์คุณเหมือนกัน
ใช่ อันนี้แหละก็เคยเลยเป็นการเปลี่ยนมุมมองใหม่ผมว่าใครที่ต้องการเปลี่ยนมุมมองใหม่ ทั้งในเรื่องของมุมมองในการซื้อขายหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็มุมมองความสุขที่ได้อย่างวันนี้ที่ผมมากับอาจารย์แขกกับคุณธเนศเนี่ยครับก็ผมไม่ค่อยได้มีมุมมองหรือว่าความสุขแบบเนี้ย
อืม
ส่วนใหญ่แล้วขับรถเที่ยวกันไงคนในเมืองเนี่ยครับ
ใช่
อย่างเงี้ยมันก็เป็นความสุขอีกแบบที่สงบแล้วก็ใกล้ชิดธรรมชาติเหมือนที่อาจารย์เคยพูดไปคลิปแรกอะที่
หืม ครับ
ใช่
ว่า
ครับ
เห็นกวางเห็นสัตว์อะไรมา
อ๋อ
เมื่อวานอาจารย์พาผมไปแล้ว มันได้เจออะไรแบบนั้นอะแล้วมันความรู้สึก
ครับ
ที่มีต่อความสุขที่ได้รับอะ
นี่มีข้างหลังด้วย ตอนนี้กำลังรออาหารเที่ยงเพราะเมื่อวาน
กำลัง กำลังรออาหารเที่ยงอยู่
เมื่อวานพี่ออสหาอาหารเย็นมาให้เรากับอาหารเช้าเรียบร้อยได้โตเบ้อเริ่มเลยสามตัว
<laughs> อ่า
ตอนนี้พี่ออสกำลัง
มัน
เคร่งเครียดมากกับเอาเอาแท่งเหล็กโยนหลอกให้ปลากิน
คือ
ผมผมว่าโอเค คลิปนี้ก็ได้ข้อมูลพอสมควร
ครับ
นะครับสำหรับใครที่กำลังอยากจะหาความสุขมาเติมเต็มในชีวิตในมุมใหม่ๆ
อืม
ผมคิดว่า
ครับ
ไอ้เจ้า วี เอ็กซ์ เนี่ยก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่ตอบโจทย์เป็นอย่างมาก
ใช่ camping fishing
อืม
camping fishing แล้วก็
Touring
touring ก็ได้
touring ก็ได้ แล้วยังมาลาก
ลาก
ให้
banana boat
banana boat ก็ได้
ให้กับคนในครอบครัวให้ลูกๆเราได้สนุกอีกได้
<laughs>
ใช่ได้สนุกทั้งครอบครัว
นะครับ ก็ยังไงใครสนใจเนี่ย ตอนนี้ไอ้ตัว
อืม
วี เอ็กซ์ เองอย่างที่คุณธเนศบอกก็คือมันมี Promotion อยู่เหลือแค่ประมาณ สามแสนต้นๆเท่านั้น
ถูกต้อง แต่ก่อนแต่ก่อนมันสี่กว่านะ
แต่ก่อนมันสี่กว่า
โอ้
ใช่แต่ว่า
ลดมาเป็นแสนเลยเหรอครับ
ใช่ Yamaha เขาทำ Promotion แบบไม่เคยมีมาก่อน ผมว่ามันก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะโอกาสที่ดีด้วย ที่จะได้ introduce มัน จริงๆ เรื่องนี้ก็อยากคุยมานานมากแล้ว แต่เราอะไปเล่นแต่เรือ High Performance มาตลอด
อ่า
จะมาแต่พอเริ่มมีครอบครัววันนี้ลูกเริ่มโตแล้ว ต้องออกมาละไอ้เรือ High Performance มันเอากลับไปเล่นคนเดียวกับเพื่อน
อ่าใช่
แบบซิ่งซิ่งแต่พอมากับลูกเมียอย่างเงี้ย มันก็จะอีกแบบหนึ่งกลายเป็นว่าตอนนี้ชีวิตมันลงตัวกับของเล็ก ๆ อย่างเงี้ย
ฮะ
แล้วก็ไม่จำเป็นต้องจ่ายแพงกว่าทำไม
ใช่ถูกต้อง
อืม
ในเมื่อเรามีคนตามมาด้วย เราต้องขายค่าอาหารเพิ่ม ค่าที่พักเพิ่ม save ค่าน้ำมันตรงนั้นน่ะ สุดท้ายเสียตังค์เท่าเดิมเลยกับตอนเรือ
อ่าใช่ใช่
high performance
โอ้ ถ้าอย่างนี้เราเราเปรียบ High Performance ที่แพงๆ มาก ๆ เนี่ย มันสามารถเลยนะ
โอ้ยเรือลำ ได้สี่ลำไหมเนี่ยลำเก่าผมอะ
ถ้าไอ้นี่สี่ลำ อยากได้ความ
<laughs> ได้นี่สี่ลำ
อยากได้ความสุขสองแบบ อยากสันโดษไปสองคนตายายขี่เจ็ต อยากแบกทั้งครอบครัว เรืออีกลำหนึ่ง
อืม
perfect อย่างเงี้ย perfect จริงๆ
ใช่ไหมคู่เลย
ไปเป็นแก๊ง
ให้เมียกับลูกขับเรือ
ใช่
คุณสามีแว้นแล้วก็ไปนอนกลางเต็นท์ด้วยกันตามเกาะเรือไปเที่ยวไหนด้วยกัน
แว้นได้ ใช่
โอ้ happy เลย กับเงินก้อนเท่าเรือ
เดี๋ยวเรา ไปกางเต็นท์กันไปแคมป์ให้ดู
High Performance ลำเดียว
อ่า เดี๋ยวเราไป camping ให้ดูว่า
ไป camping บาร์บีคิวให้ดู
ครับ
เนี่ยมันไปได้มันทำได้จริง ๆ หรือเปล่าอย่างที่บอกนะครับ
อืม
ก็สำหรับใครที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ทั้งในเรื่องของ Promotion สเปคเรือ หรือว่าการท่องเที่ยว อยากจะให้เราจัดให้ก็สามารถสอบถามมาได้ เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ติดต่อไว้ให้
ครับ
นี่ไงใส่หมวก Speed
นี่ครับ
ทำไมใ ห้
Speed Republic
ให้ Speed Republic คืออะไร อ่า
Speed Republic ก็คือเป็นคนเป็นเหมือนตัวแทนที่จะพาพวกคุณเนี่ยไปเที่ยวไปมีความสุข
ใช่
อยากจะให้จัดกิจกรรมแบบไหน แจ้งมาได้เลย เดี๋ยว Speed เนี่ยคือคุณไม่ต้องมีของก็ได้ Speed Republic เนี่ยจะพาไป
ไม่จำเป็นต้องซื้อเรือแบบนี้
ไม่จำเป็นต้องซื้อเรือไม่ต้องเป็นต้องซื้อเจ็ต
ไม่ต้อง แต่ซื้อทัวร์
ซื้อทัวร์ซื้อประสบการณ์
จะได้ไปลองดู
ใช่ครับ
ขับลำนี้เลยใช่ไหม
อ่าขับลำนี้เลยลำเนี่ยครับเรือ
ลำนี้ด้วยเลยใช่ไหมนี่
อืม
เรือฟู
as on as on ทีวี
เรือฟู อ่า นะครับ ก็เดี๋ยวติดต่อเข้ามาได้ทั้งในส่วนของ
ครับ
Speed Republic ที่จะเป็นเรื่องของทัวร์ท่องเที่ยว แล้วก็ทาง WatcharaMarine ถ้าใครอยากจะเป็นเจ้าของเรือแบบนี้นะครับ
อืมอืม ลองไปผมว่านะ ในฐานะพูดในฐานะคนเล่นเรือเนี่ย ไม่ชัวร์อย่าซื้อ ซื้อแล้วไม่มีความสุขอย่าซื้อ
อ่า
เราต้องรู้จักตัวเองก่อน ดังนั้นเนี่ย คือเราผลักดันทำ Speed Republic มาเพื่อเป็นการให้ชิม
อืม
ได้เสพชีวิตแบบนี้โดยที่ไม่ต้องมีภาระ
ใช่
และเมื่อพอไปสัมผัสปั๊บ ถ้าต้องมาซื้อทัวร์เล่นครั้งสองครั้งอ่ะโอ้โหมันแทบจะไม่ได้เสียเงินเท่ากับ ไปนั่งกินข้าวร้านหรูๆในกรุงเทพ มื้อเดียวเองอ่ะ
อืม
ใช่ไหมแต่ได้มาสนุกอย่างเงี้ย
ครับ
ทั้งวันทั้งคืน แล้วถ้ามันใช่ สองครั้งสามครั้งเฮ้ยเริ่มรู้แล้ว นี่คือมันคือเราแล้ว โอเค ถึงวันนั้นอ่ะจะก้าวเข้าไป
ค่อยซื้อ
งั้นก็ ใกล้เคียงคำนิยามที่ว่า ให้คุณค้นหาตัวตนก่อน
ใช่
มากับ Speed Republic
ครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหม อย่างนั้นเลย
ใช่ครับก็ไป Let's Start the Journey ก่อน
โอ้ดี
ใช่ นั่นคือสาเหตุทำไมเราใช้คำว่า
ฮะ
let's start the journey คือ เรามีภารกิจคือเพื่อขอให้เขาได้เริ่ม
อืม
แต่เริ่มแล้วเนี่ย
ฮะ
ปลายทางเนี่ยเขาจะไป discover
ครับ
the real one in the real world
และคุณจะเป็นตัวจริงในวันนั้น
โอ้
ถูกต้อง
เยี่ยมครับ
ครับสำหรับวันนี้ผมกับผมก็ ต้องขอบคุณอาจารย์แขก
ครับ
คุณธเนศมากนะครับ ที่มาให้ข้อมูลนะครับ
ฮะ
เพื่อเป็นการตัดสินใจให้กับ
ไป
ผมเองแล้วก็ อีกหลายๆคนที่ดูอยู่นะครับ
ครับ
วันนี้ผมต้องขอบคุณมากครับ
ครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็ขอลาทุกคนไปแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวจะมาให้พี่ออสไปสอนตกปลาต่อนะครับ
อ้าวพี่ยอดหันหน้ามาหน่อยแล้วเขาอยู่ตรงไหน ได้หรือยังปลานะเขาหิวแล้วนะ
เตรียมแล้วโอเค
รอมื้อเที่ยงอยู่ครับ
ได้ งั้นเดี๋ยวเราไปเที่ยวก่อน งั้นขอลาผู้ชมตรงนี้นะครับ
โอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ